มหายุทธหยุดพิภพตอนที่ 228 โอกาสงาม ความพ่ายแพ้ของหลัวจิ้วสร้างความประหลาดใจให้กับคนส่วนใหญ่ที่ได้ยิน ก่อนหน้าไม่มีใครจินตนาการเลยว่าจอมยุทธที่มีชื่อเสียงฉาวโฉ่ในเมืองต้าหยิน จะพ่ายแพ้ให้กับชายหนุ่มที่อายุยังไม่ถึง 20 ปีได้ แม้ว่าพวกเขาจะคิดไม่ถึงกับเรื่องที่เกิดขึ้นมากแค่ไหน ทว่าเมื่อพวกเขาได้เห็นร่างของหลัวจิ้วนอนแน่นิ่งบนพื้น ในสภาวะที่ไม่แน่ว่าตายหรือเจ็บหนัก พวกเขาก็ได้แต่เก็บงำคลื่นความประหลาดใจไว้ภายใน สายตาตกตะลึงของฝูงชน มองไปยังร่างของชายหนุ่มบนลานประลอง ทุกคนเข้าใจดีว่าวันนี้ที่สำนักอินทรีเหินและสำนักแล้งโลหิตดวลกัน ผลสรุปเป็นที่ประจักษ์แก่สายตา สำนักอินทรีเหินเป็นฝ่ายชนะอย่างขาดลอย สำนักยุทธแตกต่างจากลัทธิมาก เนื่องจากลัทธิมีความเชื่อที่หนักแน่นและมั่นคง แม้ว่าพวกเขาจะสูญเสียใครบางคนไปกับการฆ่าฟัน พวกเขาก็เพียงแค่รู้สึกเสียเกียรติเล็กน้อย แต่รากฐานความเชื่อของพวกเขายังคงอยู่ แต่สำหรับสำนักยุทธแตกต่างออกไป ตรงที่พวกเขามีหัวใจของจอมยุทธ ถ้าเจ้าสำนักพ่ายแพ้ เช่นเดียวกับสถานการณ์นี้ จะส่งผลให้ศักดิ์ศรีของสำนักลดฮวบลง จากนั้นชื่อเสียงของสำนักก็จะถูกลบเลือนไป และนี่เป็นสิ่งที่สำนักแล้งโลหิตกำลังเผชิญอยู่ แน่นอนว่าก็ไม่ใช่ว่าสำนักยุทธทุกสำนักจะเปราะบางเหมือนกันหมด ในภูมิภาคต้าหวางไม่เคยขาดสำนักยุทธที่แข็งแกร่งและมีอุดมการณ์หนักแน่นได้ พวกเขาเป็นปึกแผ่นและน่าเกรงขาม สำนักยุทธที่นี่สามารถเทียบกับลัทธิใหญ่ๆได้ เช่นสำนักยุทธเทวะ ที่เป็นผู้นำสมาพันธ์จอมยุทธ พวกเขาล้วนแข็งแกร่งและน่าสะพรึง ไม่แพ้ลัทธิใหญ่ที่ยืนยงอย่างพัดหุ่นเงา และสำนักเจ้าปีศาจเลยทีเดียว ความพ่ายแพ้ของหลูจิ้วทำให้ลานยุทธของเมืองต้าหยินเงียบกริบ สักพักเสียงโห่ร้องยินดีก็ค่อยๆดังกึ่งก้อง ไม่ว่าผู้ชนะบนเวทีจะมีอายุเท่าไหร่ ทว่าพละกำลังที่เขาแสดงออกมากระจ่างในใจผู้ชม สะกดสายตาทุกคนที่นี่จนอยู่หมัด ในภูมิภาคต้าหวาง พละกำลังเป็นสิ่งที่น่านับถือที่สุด เสียงปรบมือดังสนั่นไปทั่วลานยุทธ สมาชิกสำนักแร้งโลหิตตั้งแต่ล่าถอยออกไปอย่างเงียบๆ หลายคนเพิกเฉยต่อหลัวจิ้วที่บาดเจ็บสาหัส พวกเขาหันหลังกลับแล้วออกตัววิ่งสุดแรง เหลือเพียงกลุ่มคนหยิบมือที่ยังคงภักดีต่อหลัวจิ้ว ช่วยกันแบกหามเขาออกไป ท่าทางนั้นราวกับสุนัขขี้แพ้ หลินตงไม่ได้ขัดขวางพวกสำนักแร้งโลหิตไว้ ความพ่ายแพ้ของหลัวจิ้ววันนี้ สร้างความวุ่นวายในหมู่คนสำนักแร้งโลหิตมากพอแล้ว นอกจากนี้ถึงหลัวจิ้วจะรักษาชีวิตเอาไว้ได้ แต่เขาก็คงบาดเจ็บหนักไปอีกนาน มิหนำซ้ำการสูญเสียแขนไป แม้จะมีชีวิตต่อ แต่ความแข็งแกร่งของเขาก็คงจะลดลงอย่างมหาศาล สำนักแร้งโลหิตดำรงอยู่มาด้วยความยโสโอหัง เวลานี้หลัวจิ้วมีอาการเป็นตายเท่ากัน แน่นอนว่าศัตรูบางกลุ่มในอดีตคงไม่ปล่อยให้โอกาสนี้หลุดลอยไป หากหลัวจิ้วฉลาดพอ เขาจะเข้าใจสถานการณ์อย่างดี เขาคงจะเลือกสลายสำนัก แล้วค่อยๆเล้นตัวออกจากเมืองต้าหยินไปอย่างเงียบๆ พร้อมกับสมุนผู้ภักดีบางคน นั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดแล้ว หลินตงก้มหัวลงมองถุงเฉียนคุนในมือ เขาหลุดหัวเราะเบาๆออกมา คนอย่างเขาไม่ยอมเสียเปรียบหรอก หลังจากผ่านศึกมาอย่างโชกโชน ประสบการณ์สอนให้เขาเก็บของที่น่าสนใจเอาไว้ เก็บถุงที่ยึดมาได้ลงในถุงเชียนคุนคุณภาพสูง หลินตงก็กวาดสายตามองหอกเกล็ดฟ้าในมือ เขาพบว่าสีของหอกหมองลงหลายส่วน มิหนำซ้ำเกล็ดบนใบหอกก็สมานลงไปดังเดิม หลินตงจ้องที่หอกเกล็ดฟ้า แววตาครุ่นคิดก็ฉายออกมา เวลาที่เขาใช้เพลงหอกเกล็ดฟ้า มังกรฟ้า เขารู้สึกได้ถึงคลื่นพลังอ่อนจางทว่าก็มีเอกลักษณ์โดดเด่น ค่อยๆไหลออกมาจากภายในหอก และคลื่นที่ว่านี้ทำให้หลินตงสามารถงัดเอากระบวนท่ามังกรฟ้าในตอนท้ายออกมาใช้ได้ คลื่นพลังนี้ แววตาของหลินตงไหวและลิก มันมีเลือดมังกรประสาทอยู่ในหอกเกล็ดฟ้าเล่มนี้ด้วย เฮ้ข้าสงสัยเสียจริงว่าชายในสุสานคนนั้นได้รับเลือดนี้มาได้อย่างไร มังกรเป็นสัตว์โบราณที่มีพลังมากที่สุดบนโลกใบนี้ และคนที่ยังไม่บรรลุขุมพลังระดับเหนียนพานขั้น3ดึงเลือดมังกรมาใช้ได้อย่างไร ขณะที่หลินตงงุนงง เสียงของเสี่ยวเตี้ยวก็ดังขึ้นข้างหู เลือดมังกร หลินตงนิ่งไปพึมพำกับตัวเอง เลือดพวกนี้จางมาก แม้ว่ามันจะไม่ใช่เลือดบริสุทธิ์ แต่ก็มาจากเผ่ามังกร เหมือนมันถูกบางอย่างผนึกไว้ในหอกเกล็ดฟ้า ถ้าเจ้าต้องการให้หอกเกล็ดฟ้าสามารถดึงพลังมาใช้ได้อย่างเต็มที่แล้วก็ บางทีเจ้าอาจจะต้องพัฒนามันเข้าสู่อาวุธล้ำฟ้าขั้นสูง เสี่ยวเตี้ยวอธิบาย อาวุธล้ำฟ้าขั้นสูง คิ้วของหลินตงขมวดเข้าหากัน นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะชะล้างและบ่มอาวุธล้ำฟ้า คนที่ทำได้อย่างน้อยต้องเป็นผู้ซื้อขั้นสูง และก่อกำเนิดเพลิงพลังจิตได้เสียก่อน ถึงจะพัฒนาหอกเกล็ดฟ้าได้ กระนั้นก็ยังมีระยะห่างระหว่างเขากับผู้ซื้อขั้นสูงอีกกว้าง ช่างมันเถอะ เรื่องนี้สามารถรอได้ ข้าต้องหาตราเทวลิขิตที่จะช่วยพัฒนาหอกเกล็ดฟ้าให้กลายเป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นสูงให้ได้เสียก่อน หลินตงส่ายศีรษะ เก็บหอกเกล็ดฟ้าลงไปในถุงเชียนคุน เขากระโจนตัวลงจากลานประลอง เดินเข้าไปหาเจียงเล่ยและพรรคพวก พี่เจียง หลินตงประสานมือคำนับต่อหน้าเจียงเล่ยที่ยังอยู่ในอารมณ์ตื่นเต้น เจียงเล่ยรีบออกจากภวังค์ยกมือขึ้นคำนับต่อ ความยินดีที่เกิดขึ้นในใจทำให้เจ้าสำนักอินทรีเหินไม่อาจบรรยายคำพูดออกมาได้ เช่นเดียวกับสมาชิกสำนักอินทรีเหินบางคนที่มองชายหนุ่มด้วยความเลื่อมใส พละกำลังที่หลินตงแสดงออกมาส่งผลให้หัวใจของพวกเขาเต็มไปด้วยความชื่นชม น้องหลินตง ข้าเจียนเล่ยไม่อาจสรรหาอะไรมาตอบแทนหนี้บุญคุณอันใหญ่หลวงนี้ได้ ในอนาคตถ้าเจ้ามีเรื่องอะไรที่ข้าพอจะช่วยได้ แม้ว่าจะต้องขุดภูเขาด้วยมีดสั้น หรือกระโดดไปในกระทะร้อนที่เดือดพล่าน ขอแค่เจ้าว่ามาเท่านั้น หากข้าเจียงเล่ยผิดคำสาบาน ก็ขอให้สวรรค์ลงโทษ ปล่อยให้ฟ้าผ่าตาย เมื่อเห็นสีหน้าเต็มเปี่ยมไปด้วยอารมณ์ของเจียนเล่ยหลินตงยิ้มนิดๆและโบกมือให้ พวกเขาสนทนากันต่อเองเล็กน้อยหลินตงก็หันมาหางเจียงเซี่ยด้วยรอยยิ้ม แม่นางเจียง นับเป็นโชคดีนักที่ข้าทำภารกิจสำเร็จ ถ้าท่านจอมยุทธไม่ถือสา โปรดเรียกข้าว่าเซี่ยเอ๋อเถอะเจ้าค่ะ ใบหน้าสดสวยของเจียงเซี่ยแดงระเรื่อง นางตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล ดวงตาใสกระจ่าง ไล่มองไปตามเนื้อตัวของหลินตง แต่นางกลับยกเว้นใบหน้าเปื้อนยิ้มของเขาไป กล่าวขึ้นด้วยเสียงต่ำ เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ข้าสบายดี แค่รู้สึกเหนื่อยเล็กน้อย หลินตงหัวเราะเป็นเรื่องยากสำหรับเขาที่คว้าชัยชนะที่ดุเดือดนี้ได้ โชคดีที่เขาไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรง นอกเหนือจากใช้พลังหยวนทั้งหมดที่มีในร่างไปกับเพลงหอกมังกรฟ้า ดังนั้นตอนนี้เขามีความรู้สึกแค่เพลียๆไปเท่านั้น งั้นเรารีบกลับไปพักผ่อนกันเถอะ พอได้ยินเจียงเซี่ยก็ตอบกลับทันที น้ำเสียงของนางแสดงความเป็นห่วงเป็นใยมาก เห็นท่าทางที่เจียงเซี่ยแสดงออก หลินตงก็ชะงักไปครู่หนึ่ง ขณะที่เจียงเล่ยและคนที่เหลือมองนางด้วยสายตาใคร่รู้ ไม่นานรอยยิ้มรู้ทันก็ผุดขึ้นที่มุมปากของชายฉกรรจ์ทั้งหลาย ทำให้ใบหน้าหวานของเจียงเซี่ยแดงซ่าราวกับลูกแอปเปิลช่างสวยงามนัก กลับสำนักของเรากันเถอะ เจียงเล่ยหัวเราะเต็มเสียง โบกมือให้สัญญาณ ภายใต้สายตาอิจฉาหลายคู่ที่ส่งมา เขานำกำลังพลสำนักอินทรีเหินกลับไปยังอาคารสำนัก ครั้งนี้ชื่อเสียงของพวกเขาโด่งดังมากขึ้นกว่าก่อนอีกมาก ชัยชนะวันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีที่สุดสำหรับสำนักอินทรีเหิน ตั้งแต่สำนักแร้งโลหิตตั้งขึ้นที่เมืองต้าหยินแห่งนี้ สำนักแร้งโลหิตก็ปะทะหลายต่อหลายครั้งกับสำนักอินทรีเหินอย่างฮึกเหิม ด้วยเหตุผลนี้ทำให้สำนักอินทรีเหินเลือกที่จะหลบเลี่ยง เป็นเหตุให้ศิษย์สำนักอินทรีเหินบางคนรู้สึกอึดอัดใจ ในวันนี้พวกเขาได้รับอิสรภาพที่จะแสดงความรู้สึกที่เก็บกดเอาไว้ออกมาแล้ว หลินตงไม่ได้สนใจกับการเฉลิมฉลองใหญ่โตของสำนักอินทรีเหิน หลังจากร่วมงานเลี้ยงอยู่พักหนึ่ง เขาก็ขอตัวออกจากห้องโถงที่มีแต่เสียงจอแจ หลินตงเดินผ่านสวนหย่อมที่เงียบสงบ เขาเงยหน้ามองดวงจันทร์สุกสว่างบนท้องฟ้า แล้วก็ต้องถอนหายใจ เวลาช่างผ่านไปเร็วนัก เขาออกจากเมืองเหยียนมาเกือบครึ่งปีแล้ว ไม่รู้ว่าบิดามารดา ชินฐาน และคนในครอบครัวที่เมืองเหยียนจะเป็นเช่นไรบ้าง ไม่ว่าเขาจะคิดถึงครอบครัวมากขนาดไหน แต่หลินตงก็รู้ดีว่าตนไม่อาจหวนกลับไปได้ จริงๆแล้วเขาเป็นห่วงครอบครัวมากทว่าเขาก็ต้องทำงานให้หนักขึ้น เพื่อจะมีพละกำลังที่จะคุ้มครองพวกเขาได้ ณ ปัจจุบันตัวเขายังก้าวไปไม่ถึงพละกำลังที่ว่านั้นเลย ดังนั้นเขาจำเป็นต้องเดินทางท่องยุทธภพเพื่อฝึกฝนต่อ แม้ว่าสิ่งที่เขาต้องจ่ายคือความอ้างว้างโดดเดี่ยวก็ตาม หลินตงที่จมดิ่งอยู่ในความคิด เสียงฝีเท้านุ่มนวลก็ดังขึ้นด้านหลัง เขาหลุดคำออกมาถามว่า ท่าทางเจ้าคงไม่ชอบเสียงดังเหมือนกันสินะ พูดจบหลินตงก็หันกลับมา เขาส่งยิ้มให้เจียงเซี่ยที่กำลังย่องเบาๆ ท่าทางราวกับลูกแมวตัวน้อยน่ารัก เมื่อถูกหลินตงจับได้ ใบหน้าเจียงเซี่ยก็แดงซ่านขึ้นทีละน้อย นางเอ่ยเสียงแผ่ว ท่านพ่อและคนที่เหลือคงลืมตัวไปบ้าง เนื่องจากพวกเขามีความสุขมาก ข้าหวังว่าท่านจอมยุทธจะไม่ถือสา หลินตงหลุดขำ สั่นหัวไปมา เขาไม่ถือสากับเรื่องเล็กน้อยเหล่านี้อยู่แล้ว ดวงตางดงามของเจียงเซี่ยจ้องมองใบหน้าที่ยังไม่โตเต็มที่ของชายหนุ่ม และถามขึ้นอย่างกระทันหัน จอมยุทธหลินตงจะออกจากเมืองต้าหยินเร็วๆนี้ใช่หรือไม่ หลินตงชะงักเล็กน้อยผงกศีรษะรับในเวลาต่อมา การเดินทางของข้าครั้งนี้ เป้าหมายคือการฝึกยุทธ ดังนั้นข้าจึงอยากจะท่องไปให้ทั่วภูมิภาคต้าหวาง ได้ยินประโยคดังกล่าว เจียงเซี่ยก็พยักหน้ารับอย่างเงียบเชียบ แววตาดูเศร้าสร้อยหลายส่วน จากนั้นนางก็ได้สติกลับมา เอ่ยด้วยรอยยิ้ม ภูมิภาคต้าหวางเต็มไปด้วยความโกลาหล จอมยุทธหลินตงต้องระวังตัวให้มาก หลินตงหัวเราะเล็กน้อย เขารู้สึกมึนงง ขณะที่กำลังจับจ้องความงามที่อ่อนโยนตรงหน้า หญิงสาวดูงามขึ้นอีกหลายระดับเมื่ออยู่ใต้แสงจันทร์ ระหว่างที่หลินตงกำลังสับสน กลิ่นหอมจางก็ลอยยวนอยู่ข้างจมูก พอรู้สึกตัวอีกที ร่างของเจียงเซี่ยก็มายืนอยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ดวงตาหวานแดงซ่าน ภายใต้สายตาประหลาดใจของหลินตง นางก็ค่อยๆยืนกายขึ้น ริมฝีปากแดงนุ่ม ครอบครองริมฝีปากของเขา ทำให้หัวใจเต้นไหวไปด้วยแรงเสน่หา ความอ่อนนุ่มน่าสัมผัสทำให้หัวใจของหลินตงกระตุก เขาโอบแขนทั้งคู่เข้ากับบั้นเอวคอกิ่ว ตอนที่มือสัมผัสแผ่นหลังนุ่มนิ่ม ก็ให้ความรู้สึกว่าร่างในอ้อมแขนนิ่งค้างไปครู่หนึ่ง แสงจันทร์สาดส่องลงมายังสวนหย่อม เงาร่างสองเงาบนพื้นเงียบสงบและอบอุ่น ความเสน่หานี้คงอยู่อีกหลายอึดใจ ร่างอุ่นร้อนของเจียงเซี่ยก็ดิ้นหลุดจากอ้อมแขนของหลินตง ท่าทางราวกับกระต่ายตัวน้อยที่ตื่นกลัว นางวิ่งหนีไป ได้ยินเสียงเล็กๆเปล่งตามออกมา ขอบคุณท่านมาก หลินตงมองตามร่างอ่อนแอที่หายลับตาไป เขาเลียริมฝีปากอย่างเสียดายเล็กน้อย จากนั้นก็หัวเราะออกมาเบาๆ นี่เป็นโอกาสงามแท้ๆเลยทีเดียว หลังเจียงเซี่ยหนีจากไปแล้ว หลินตงก็เข้าไปในห้องพัก เขานั่งลงบนเตียง ถุงเชียนคุนที่ไม่คุ้นตาปรากฏขึ้นในมือ มันเป็นถุงใบที่เขายึดมาจากหลัวจิ้ว จ้องมองถุงเชียนคุน หลินตงก็หัวเราะออกมาเบาๆ คลื่นจิตค่อยๆไหลออกมา เกือบหนึ่งก้านธูปชิ้นส่วนกระดูกประหลาดก็ปรากฏบนมือของเขา กระดูกนี้เป็นแผ่นวงกลม ด้านบนมีรอยสลักเป็นเหมือนลายมือ และเมื่อเขาก้มมอง เขาก็อดไม่ได้ที่จะยกมุมปากขึ้นช้าๆ วิชาวานรประสานกาย ภายใต้แสงไฟวูบไหวหลินตงรู้สึกว่าชื่อวิชาประหลาดนี้เหมือนจะสาดไออำมหิตแปลกๆออกมา ตอนที่ 229 เลือดวานรบริสุทธิ์ วิชาวานรประสานกาย คำประหลาดหูฉายประกายดุร้ายออกมาภายใต้แสงส่องสว่าง พวกมันราวกับปีศาจแสยะยิ้มน่าหวาดกลัวที่ทำเอาหัวใจหยุดเต้น แน่นอนว่าไออันตรายรุนแรงนี้ไม่ได้ทำให้หลินตงรู้สึกกลัว เขาลูบกระดูกที่เย็นเยียบด้วยมือทั้งสองข้าง แววตาปรากฏความสงสัยใคร่รู้อย่างแรงกล้า สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจมากที่สุดระหว่างการต่อสู้ที่รุนแรงกับหลัวจิ้วก็คือวิชาวานรประสานกายที่หลัวจิ้วสามารถใช้ได้เกือบสมบูรณ์แบบ เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นวิศิลปะการต่อสู้ที่แปลกประหลาดที่สามารถปรับเปลี่ยนร่างกายของผู้ใช้ได้ นอกจากนี้เขายังได้เห็นการสำแดงฤทธิ์ของร่างวานรประสานกายหลังจากที่หลัวจิ้วเข้าสู่ร่างนี้สำเร็จ ไม่เพียงแต่พลังของหลัวจิ้วจะเพิ่มขึ้นมหาศาลในช่วงสั้นๆแต่ความเร็วการโจมตีและความสามารถอย่างอื่นๆก็เพิ่มตามขึ้นด้วยหากเขาไม่มีเพลงหอกเกล็ดฟ้ามังกรฟ้าในการโจมตีจุดตายครั้งเดียวจอดการต่อสู้วันนี้คงยากที่จะเอาชนะได้ ข้าสงสัยว่าหลัวจิ้วฝึกวิชานี้มาจากไหน หลินตงพึมพำเขาไม่ทราบว่าเคล็ดวิชานี้จะสูงส่งตามที่คิดไหมจากการคาดคะเนของเขาวิชาวานรประสานกายไม่ใช่เคล็ดวิชาธรรมดาทั่วไปแน่นอน สายแขนงนี้จะสะท้อนให้เห็นว่าสัตว์อสูรใช้พลังอย่างไร ช่วงเวลาสั้นๆจะเลียนแบบให้ผู้ใช้มีความสามารถใกล้เคียงกับสัตว์อสูรอย่างไรตามหลักการแล้ววิชานี้มีความคล้ายคลึงกับวิชาล่างสยบตะวันแต่ว่านี่เป็นเคล็ดวิชาที่มีความสลับซับซ้อนและอันตรายมากกว่า เสี่ยวเตี้ยวปรากฏตัวบนไหล่ของหลินตงสายตาของมันมองแผ่นกระดูกในมือพลางพูดขึ้น อย่างไรก็ตามการฝึกฝนวิชาแขนงนี้ดูเหมือนจะทำให้พลังกายเพิ่มขึ้น ทว่าระดับสติปัญญาของผู้ใช้ถดถอยลง หลินตงขมวดคิ้ว วันนี้ที่หลัวจิ้วเข้าสู่ร่างวานรประสานกาย ชายวัยกลางคนเหมือนจะกลายร่างเป็นอสุรกายไปเลย ถ้านี่เป็นราคาที่ต้องจ่าย เพื่อให้ได้มาซึ่งพลังเพียงระยะสั้นๆ หลินตงคิดว่าเป็นการแลกเปลี่ยนที่ไม่คุ้มค่านัก สิ่งสำคัญที่แยกระหว่างมนุษย์กับสัตว์ก็คือสติปัญญา ผู้ใดยังสามารถควบคุมสติปัญญาของตนไว้ได้ ก็จะสามารถควบคุมการใช้พลังและป้องกันไม่ให้มันครอบงำตนเองได้ ชายคนนั้นหมกมุ่นกับการฝึกวิชานี้มากจนเกินไป ส่งผลให้ระดับสติปัญญาของเขาลดลง จนมันตกลงไปในสภาวะที่น่าอนาถ หากเขาเรียนรู้ที่จะใช้เคล็ดวิชาการต่อสู้ในทางที่ถูกต้อง ก็คงจะควบคุมพลังได้ดี แต่ถ้าเป็นตามที่ข้าว่าผลการประลองคงไม่จบเช่นนี้แน่ เสี่ยวเตี้ยวห่อปากพูดขึ้น เอาล่ะ ค่อยๆปล่อยคลื่นหยวนของเจ้าลงไปในแผ่นกระดูก เจ้าจะได้เรียนรู้ขั้นตอนการฝึกวิชาวานรประสานกาย จากนั้นก็ตัดสินใจเอาเองว่าจะทำเช่นไร แต่ข้าคิดว่าวิชานี้ค่อนข้างจะมีประโยชน์กับเจ้า ฟังคำอธิบายดังกล่าว หลินตงก็พยักหน้า เขาปล่อยคลื่นหยวนสีทองลงไปในแผ่นกระดูก ลำแสงก็ส่องประกายวูบขึ้นมาจากแผ่นกระดูกมืดทึบ ปรากฏเป็นอักขระขนาดเล็ก เรืองรองเบื้องหน้าเขา เมื่อซึมซับเลือดสัตว์อสูรเข้าสู่ร่างกาย ผู้ฝึกจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ขณะที่ขยายขึ้น จากนั้นจิตใจจะค่อยๆถูกครอบงำ ถ้อยคำที่ฟังดูกำกวมและซับซ้อน ไหลเข้าสู่จิตใจของหลินตงในครั้งเดียว ทำเอาเขาถึงกับขมวดคิ้ว ตัวอักษรเรืองรองแสงลอยอยู่ในอากาศระยะหนึ่ง ก่อนจะสลายไป จากนั้นแผ่นกระดูกก็อับแสงลง กลายเป็นกระดูกธรรมดาชิ้นหนึ่งเหมือนเดิม หลินตงขมวดคิ้ว เขาตระหนักได้ว่าวิชาวานรประสานกาย ไม่ใช่วรยุทธ์ที่ฝึกได้ง่ายดังที่คาดไว้เสียแล้ว ในการฝึกฝนวิชาวานรประสานกาย ข้าต้องหาเลือดบริสุทธิ์จากสัตว์อสูรจำพวกวานรหลากหลายชนิดก่อนเหรอ หลินตงหันไปถามเสี่ยวเตี้ยวที่นั่งอยู่บนบ่า สำหรับวิชานี้ก็ใช่ นอกจากนี้เจ้ายังต้องดูดซับเลือดที่มีองค์ประกอบสำคัญบางอย่างเข้าสู่ร่างกาย ทำให้มันปรับแต่งตัวเอง ต่อไปเวลาที่เจ้าเข้าสู่วิชาวานรประสานกาย เลือดของเจ้าก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงชั่วคราว ส่งผลให้เจ้ามีพลังของสัตว์อสูรชนิดนั้นๆ เสี่ยวเตี้ยวพงกหัวให้คำตอบ มันจะอันตรายไหม หลินตงลังเลชั่วครู่ หนทางใดในโลกที่ไม่มีความเสี่ยง ถ้าเจ้าไม่ชะล้างเลือดสัตว์อสูรที่ซึมซับเข้าไปให้มีความบริสุทธิ์เสียก่อนแล้วก็ เจ้าก็จะกลายเป็นคนแบบคนคนนั้น หรือถ้าโชคร้ายอีกหน่อย เจ้าก็จะมีสภาพน่าเกลียดน่ากลัวราวกับอสุรกาย เสี่ยวเตี้ยวกรอกตาไปมา พูดขึ้น หลินตงกำมือแน่น เขาไม่อยากเป็นอสุรกายเลยสักนิด อีกอย่าง พละกำลังที่เพิ่มขึ้นเมื่อเข้าสู่ร่างของวิชานี้ ขึ้นอยู่กับเลือดของสัตว์อสูรที่เจ้าใช้ว่ามีศักยภาพมากเพียงใด จากพละกำลังของหลัวจิ้วที่เพิ่มขึ้นเมื่อใช้วิชานี้ ในความคิดของข้า เขาน่าจะใช้เลือดสัตว์อสูรที่อยู่ในขุมพลังเจ้าขั้นฉิงเท่านั้น ได้ยินคำพูดที่ว่าหลินตงก็ชะงักไปเล็กน้อย หลัวจิ้วใช้แค่เลือดวานรอสูรระดับธรรมดาเท่านั้นเหรอ ถ้าเขาใช้เลือดวานรอสูรที่มีขุมพลังมากกว่านี้แล้วก็ วรยุทธ์ของเขาจะน่ากลัวเพียงใด แน่นอน ยิ่งเลือดสัตว์อสูรทรงพลังมากเท่าใด ความยากลำบากในการชำระให้บริสุทธิ์ก็จะยากมากเท่านั้น เช่นเดียวกับหนทางการกลับคืนสู่สภาพเดิม หลินตงที่กำลังขยับตัวถูกคำพูดของเสี่ยวเตี้ยวปลุกให้ตาสว่าง พละกำลังที่ได้มาย่อมมาพร้อมกับความเสี่ยง ทุกคนปรารถนาจะชำระเลือดสัตว์อสูรให้มีความบริสุทธิ์เพื่อครอบครองพลังที่เหนือกว่า แต่ถ้าผู้ฝึกขาดความสามารถที่จะทำได้ ก็ไม่ต่างอะไรกับการฆ่าตัวเอง ถ้าเจ้าสามารถครอบครองเลือดวานรอสูรและชำระให้มีความบริสุทธิ์ก่อนจะเริ่มฝึกฝนวิชาวานรประสานกายแล้ว ต่อให้เจ้าประมือกับหวานเย็นอีกครั้ง ก็สามารถต่อกรกับเขาได้สบาย ได้ยินคำพูดปลุกปั้น หลินตงก็บีบแผ่นกระดูกในมือแน่น แม้ว่าจะมีความเสี่ยงในการใช้วิชาวานรประสานกาย แต่พละกำลังที่เขาจะได้รับดึงดูดใจเขาอย่างแท้จริง ในบรรดาจอมยุทธระดับเจ้าขั้นฉิง หวังเหยียนถือว่าเป็นยอดฝีมือที่ไม่มีใครเทียบได้ นอกจากนี้เขายังครอบครองหอกทองคำที่เป็นอาวุธล้ำฟ้าขั้นสูง นี่ทำให้เขามีความสามารถในการต่อสู้สูสีกับจอมยุทธขุมพลังเจ้าขั้นชี่ระยะต้น ก่อนหน้าที่ดวลกัน หลินตงโชคดีที่ทำให้หวังเหยียนพลาดพลั้ง แต่ถ้าพวกเขาพบหวังเหยียนอีกครั้ง ก็ไม่แน่ว่าจะโชคดีเหมือนครั้งก่อนไหม ภายในห้องพักที่เงียบสงัด มีเพียงประกายสายตาของหลินตงที่ส่องสว่าง นานกว่าเขาจะถอนหายใจยาวออกมา อีกครั้งเขากำแผ่นกระดูกในมือแน่น ไม่มีอะไรได้มาโดยไม่ต้องแลกกับบางสิ่ง ถ้าเขาต้องการจะมีพละกำลังมากขึ้น เขาก็ต้องเสี่ยง วิชาวานรประสานกาย เป็นของขวัญจากสวรรค์ที่ตอนนี้มาตกอยู่ในแทบเท้าเขา ถ้าเขาปฏิเสธก็เหมือนเป็นการสูญเปล่า เจ้าตัดสินใจที่จะฝึกวิชานี้แล้วใช่ไหม เสี่ยวเตี้ยวที่เห็นหลินตงแสดงท่าทางการตัดสินใจบางอย่างออกมา ก็ไม่รู้สึกแปลกใจอะไร มันพูดพร้อมกับยิ้ม ใช่ หลินตงผงกหัวอย่างเคร่งขรึม มีรอยยิ้มผุดขึ้นริ้วหนึ่ง ข้าตัดสินใจจะฝึกวิชานี้ และปรับแต่งให้เลือดที่ได้มาบริสุทธิ์ยิ่งยิ่งขึ้น ดังนั้นข้าต้องหาเลือดวานรอสูรที่ทรงพลังให้ได้ แม้ว่าเลือดวานรอสูรที่ทรงพลังจะชำระให้บริสุทธิ์ได้ยาก หลินตงก็ไม่เกรงกลัว เขาตัดสินใจที่จะฝึกฝนศาสตร์แขนงนี้แล้ว ดังนั้นเขาคงจะไม่คิดเล็กคิดน้อยอีก ความกล้าหาญของเขาไม่เคยลดลงสักนิด ฮ่าฮ่าไอ้หนูให้มันได้อย่างนี้ ภูมิภาคต้าหวางกว้างขวางมาก มีแต่ป่าโบราณที่มีสัตว์อสูรนับไม่ถ้วนอาศัยอยู่ ข้าคิดว่าน่าจะมีสัตว์อสูรที่เจ้าต้องการ แน่นอนว่าทุกอย่างขึ้นกับความสามารถของเจ้า ดวงตาของเสี่ยวเตี้ยวเป็นประกายพลางพูดขึ้น หลินตงผงกศีรษะเบาๆ แม้ว่าเขาจะต้องลำบากในการเสาะหาสัตว์อสูรเลือดบริสุทธิ์ตามที่ต้องการ แต่เขาก็ไม่อยากเป็นแบบหลัวจิ้วที่ดูดซับเลือดวานรอสูรโดยที่ไม่ผ่านการชำระล้างให้ดี มีตัวอย่างให้เห็น ถ้าเขายังทำแบบหลัวจิ้วอีกแล้วก็จะเป็นการเสียเคล็ดวิชานี้ไปโดยใช่เหตุ เมื่อตัดสินใจได้ หลินตงเก็บแผ่นกระดูกเข้าที่เดิม เขาควานหาของในถุงของหลัวจิ้วอีกครั้ง หลัวจิ้วไม่ได้เก็บทรัพย์สินไว้ในนี้มากนัก ทว่าก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร อย่างน้อยก็มียาเสริมปราณ20,000 เม็ด ถึงจะเทียบไม่ได้กับเขาที่มีถึง200,000 เม็ดก็ตาม หลินตงใช้คลื่นจิตค้นหาต่อ สักพักเขาก็ทำท่าจะเลิกรื้อข้าวของในถุง จู่ๆมือของเขาก็สะดุดเข้ากับอะไรบางอย่าง หลินตงพลิกมือขึ้น ชิ้นงานแกะสลักชิ้นหนึ่งปรากฏขึ้นในอุ้งมือเขา หลินตงค่อยๆแกะผ้าที่หุ้มอยู่ออก เขาพบว่ามันคือแผนที่แผ่นหนึ่ง บนแผนที่มองเห็นจุดสีแดงหลายจุด จุดสีแดงแต่ละจุดแสดงที่ตั้งของสถานที่ต่างๆ นี่มัน หลินตงขมวดคิ้ว ไล่สายตามองยังมุมด้านล่างเป็นอันดับแรก เขาพบคำอธิบายเกี่ยวกับจุดสีแดงเหล่านั้น เทือกเขาเทียวนิ่ว วานรจอมพลัง ขุมพลังเจ้าขั้นฉิง ยอดเขาหมัวยุน วานรทองเคลื่อนภูผา ขุมพลังเจ้าขั้นชี่ระยะต้น เขามองรายละเอียดที่เขียนกำจัดจุดแดงแต่ละจุดเอาไว้ ดวงตาก็เป็นประกายด้วยความลิงโลด จุดเหล่านี้แสดงถึงแหล่งที่อยู่ของพวกสัตว์อสูรแต่ละตัวนั่นเอง หลัวจิ้วเตรียมการไว้ดีมาก หลินตงรู้สึกตื่นเต้น ขอบคุณแผนที่นี้ที่ช่วยร่นระยะเวลาในการตามหาวานรอสูรเหล่านี้ได้เป็นอย่างดี หากเขามุ่งหน้าไปตามตำแหน่งบนแผนที่ เขาก็จะพบวานรอสูรเหล่านี้ได้ เรื่องของวาสูรที่หลัวจิ้วครอบครอง คงจะมาจากวานรจอมพลังในเทือกเขาเทียวนิ่ว หลินตงมองจุดที่บ่งชี้ว่าเป็นเทือกเขาเทียนนิ่ว จากนั้นก็ตวัดสายตามองไปที่จุดแดงอีกสองจุด จุดทั้งสองแดงสดราวกับโลหิตที่เพิ่งไหลออกจากร่าง ทำให้เส้นขนทั่วร่างผู้มองลุกพรึบ ภูเขาฮันเทียน วานรผลักสวรรค์ขุมพลังเจ้าขั้นฮวาระยะต้น แนวร้างหยวนกู วานรมังกรขุมพลังเจ้าขั้นฮวาระยะปลาย มองอักษรสีเลือดที่ขนหัวลุก หลินตงรู้สึกว่าเหงื่อเย็นกำลังผุดขึ้นเต็มหน้าผาก ราวกับว่าร่างกายของเขาใกล้จะเข้าสู่จุดเยือกแข็งเสียแล้ว วานรอสูรขุมพลังเจ้าขั้นฮวา ฝ่ามือหลินตงเริ่มสั่นไหว ไม่นานมันก็สงบลง ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเหลือ ให้ตายเถอะมันคงไม่ยากแบบที่คิดใช่ไหม สายตาเหลือเชื่อปรากฏขึ้น จู่ๆความรู้สึกบ้าคลั่งก็ผุดขึ้นจากก้นบึ้งของหัวใจ ดวงตาสายแสงวูบว่า ถ้าเขาสามารถดูดซับเลือดจากวานรผลักสวรรค์หรือเกิดโชคเข้าข้าง เขาได้เลือดจากวานรมังกรแล้วล่ะก็ และใช้มันฝึกวิชาวานรประสานกาย เขาแน่ใจว่าวันไหนที่ได้พบกับบัวเยียนอีกครั้ง เขาจะขยี้ไอ้เจ้านั่นให้ราวกับมันเป็นสุนัขตัวหนึ่งเลยทีเดียว แรงจูงใจของพลังนี้ ทำให้ลมหายใจของหลินตงติดขัด ข้าทำได้ใช่ไหม แม้ว่าแรงจูงใจหอมหวานจะมากเพียงใด ทว่าหลินตงก็ยังไม่ได้ไร้สติ เขาหันควับไปมองเสี่ยวเตี้ยว ดวงตาร้อนเผาจ้องที่ร่างเพียงพรฟ้าเปิดปากถาม เขารู้ถ้าเขาอยากจะประสบความสำเร็จ เขาต้องขอความเชื่อมั่นจากเสี่ยวเตี้ยวเสียก่อน สายตาที่ลุกโชนของหลินตงทำเอาดวงตาเล็กๆของเสี่ยวเตี้ยวกระพริบขึ้นลง มันจับจ้องจุดสีแดงเลือดนิ่ง ไม่กี่อึดใจต่อมา ภายใต้การรอคอยจากหลินตง มันก็ผงกหัว ใช่ เราทำได้